สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนนะ ที่เข้ามารับชมช่องฝน Channel YouTube นะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฝน Channel YouTube นะ วันนี้มีนอยมีลาวนะ 3 นอยช่วงเย็น แล้วก็ลาวพัฒนาเนาะ ก่อนไปดูผลเมื่อวานเนาะ นะ แอดฝากกดติดตามช่องฝน Channel YouTube ด้วยนะจ๊ะ ฝากเข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ เพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปวางเลขของแอดเนาะ แล้วก็ฝากเพจ Facebook แอดฝนรวยทรัพย์6363 ด้วยนะจ๊ะ ฝากเข้ามากดติดตาม แล้วก็ไปดูผลงานในการวางเลขของแอดเนาะว่าเข้าหรือไม่เข้ายังไงเนาะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะจ๊ะ ฝากเข้าไปกดติดตามเป็นกำลังใจในการวางเลขให้แอดด้วยนะ โอเคนะจ๊ะ สามนอยเมื่อวานมาดูกันเลยเนาะ นอยพีเมื่อวาน 40904 ได้เจาะ 90 นะ เจาะ 90 นอยปก ไปดูนอยพีก่อน นอยพี 40904 เนาะ ดูเห็นไหมให้ 3 ตัว 039 ออก 409 น่าเสียใจไหม ดูซิดูมันทำฮานอยฮานอย มาดูนอยปก 94913 เอาอีกแล้วนะ อันนี้ก็ได้เจาะ 31 แล้วก็ได้รูด 9 นะ เจาะ 31 รูด 9 ดู 3 ตัวนะ ออก 949 ให้ 993 เสียดายไหม เสียดายโคตร 2 นอยด้วย ถ้านอยเดียวไม่เท่าไหร่นะ นี่ 2 นอย มาดูนอย V 07137 ได้รูด 3 นะ เมื่อวานก็บอกแอดบอกตลอดว่าให้รูดกันเหนียว รูดกันเหนียว เพราะว่าบางทีแอดก็เจาะไม่เข้าไง มันชอบข้ามอย่างเงี้ย ข้ามไปข้ามมาบางทีเน้นตัวนี้มาตัวนั้นอะไรเงี้ย ก็เมื่อวานก็เสียดายสามตัวเนาะ ทั้ง2นอยเลย นอยพีแล้วก็นอยปก เดี๋ยววันนี้เรามาดู3นอยวันพุธที่ 8 เดือนพฤศจิกายนเนาะ เดี๋ยวมาดูกันเลยจ้า มาจ้ามาต่อมาดูนะ 3 นอย นอยพิเศษ นอยปกติ นอย VIP ช่วงเย็นนะ 5 โมงถึง 1 ทุ่ม อันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ แอดจะบอกตลอดว่าเป็นแค่แนวทาง เข้าก็อย่าเข้าก็ดีใจด้วย แต่ถ้าไม่เข้าก็ห้ามดราม่ากันนะจ๊ะ เป็นแค่แนวทางเนาะ เอามา3นอยวันนี้เลขกำลังวัน 3 8 4 2 2 ตัว 74 แล้วก็เน้นวิ่งบน 678 นะ เมื่อวานเน้นวิ่งบน 4 5 6 ก็ มา2นอยนะนอยพีกับนอยปกเนาะวันนี้ เน้นวิ่งบน6 7 8นะสำหรับสายวิ่งนะ สายวิ่งเน้นวิ่งบน6 7 8นะแล้วก็3ตัว กำลังวัน3 8 4 2ตัว7 4มาดูกันนะแอดฟันอะไรเนาะ9นี้มาหลายวันแล้วนะ แอดได้สูตร9มา ตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์แล้ว มา9ตลอด อ่ะวันนี้แอดฟัน5ลอง9เจาะนะ50 58 57 90 98 97เน้น54 94 3ตัว0 5 9 5 9 8 9 5 7โอเคนะวันนี้ มาเร็วไปเร็ว <laughs> แอดฟัน5ลอง9ฟัน5ลอง9 5เจาะ50 58 57 90 98 97แล้วก็เน้น54 94 3ตัว0 5 9 5 9 8 9 5 7เลขกำลังวัน3 8 4 2ตัว74แล้วก็เน้นวิ่งบน6 7 8นะวันนี้วันพุธนะจ๊ะวันพุธมีลาวพัฒนาเนาะ อา3นอยวันนี้ก็แอดก็จะได้ประมาณนี้นะฝัน5ลอง9เล่นกันเบาๆนะจ๊ะ โอเคเนาะใครชอบเน้นวิ่งบนก็เอา6 7 8ไปวิ่งบนได้เลยเนาะ โอเคนะก่อนไป แอดฝากกดติดตามช่องฝน Channel YouTube ด้วยนะจ๊ะฝากเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปวางเลขของแอดเนาะฝากเข้ามากดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ แอดวางเลขทุกๆวันเนาะฝากสมาชิก ฝากเพื่อนๆไม่ใช่สมาชิกติดปาก ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะแล้วก็ฝากเพจ Facebook แอดฝนรวยทรัพย์6363นะฝากเข้าไปกดติดตามแล้วก็ไปดูผลงานในการวางเลขของแอดได้นะว่าเข้าหรือไม่เข้ายังไงเนาะชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะจ๊ะฝากเข้าไปกด ติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะโอเคนะจ๊ะไปแล้วจ้าวันนี้ ขอให้ทุกๆท่านรวยรอดปลอดภัยนะจ๊ะเฮงๆรวยปังๆจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า